ด้วยนะคะที่มันไม่มีรูปภาพมาให้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวก่อนปีใหม่แต่ถือว่าน่าสนใจมากเลยเรามาดูกันนะคะบอกว่า ทาง UNHCR นะคะได้เข้าช่วยเหลือ 7 ผู้ลี้ภัยกัมพูชา ไปประเทศที่ 3 หลังจากที่ได้ถูกทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจับกุมเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปีพ.ศ. 2566 โอ้นี่เพิ่งจะเคยได้ยินข่าว UN เข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะ คือแปลกมากตลอดเวลาเนี่ยคือเราเสียความรู้สึกกับ UN นะหลายๆ ครั้งเลยที่คนที่ลี้ภัยหนีร้อนมาพึ่งเย็นหนีตายมาซบประเทศไทยนะคะแล้วก็มีบัตร UN อะไรมาเรียบร้อยแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าถูกทางการไทยเราเนี่ย โคกับทาง ประเทศต้นทางแล้วก็รวบตัวกลับไป นะโดยที่ว่า UN ไม่ได้เข้าช่วยเหลืออะไรเลยหลายๆ ครั้งเราเสียความรู้สึกมากเลยอะ เรายังเคยพูดเลยว่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณจะตั้งองค์กรมาเพื่ออะไรอะถ้าคุณเป็นเพียงแค่เสือกระดาษแล้วคุณไม่สามารถที่จะ take action ช่วยเหลือ คนที่หนีร้อนหนีตายไปพึ่งคุณแล้วคุณออกใบให้เขาอะ แล้วคือสรุปแล้วใบนั้นมันมีไว้เพื่ออะไรเราก็งงเหมือนกันนะ โอ้จริงๆ จนกระทั่งมาได้เห็นข่าวอันนี้ก็ถือว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็มาดูข่าวกันนะคะบอกว่า UN ได้เข้าช่วยเหลือนัก7กิจกรรมกัมพูชาที่มีสถานะผู้ลี้ภัยที่ได้รับการรับรองมา
Ready?
จาก UN เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินทางไปประเทศที่ 3ไม่ถูกผลักดันกลับ
Let's go. Happy birthday to you.
หลังจากที่ทั้งหมดเนี่ยได้ถูกตม.แล้วก็สันติบาลเนี่ยจับกุม
Happy birthday to you.
นะเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โดยอ้างนะคะเนื่องจากไม่ได้ขออนุญาตจัดอบรมทางด้านสิทธิ เมื่อวันที่ 11 มกราคมนะคะผู้สื่อข่าวได้มีการสัมภาษณ์พิเศษ เป็นทางภาษา ตายละเดี๋ยวนะสักครู่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าจะมีเสียงแทรกขึ้นมานิดหนึ่งเพิ่งจะปิดนะคะก็ขออภัยด้วยจ้ะ โอเคมาต่อกันเลยถึงไหนละ บอกว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยได้สัมภาษณ์คุณพิเศษนะคะซึ่งเป็นชายชาวกัมพูชา โดยมีความคืบหน้า ว่านักกิจกรรม ชาวกัมพูชาทั้งหมด10รายได้ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็สันติบาลเข้าจับกุมระหว่างการร่วมอบรมทางด้านสิทธิเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นเนี่ยมีผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวนะคะ3รายโดยนักกิจกรรมที่เหลือเนี่ย เป็นผู้ลี้ภัยที่ได้รับการรับรองสถานะจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะทั้ง UNHCR นะคะแล้วก็กำลังดำเนินการให้ย้ายหรือว่าหนีตายไปประเทศที่ 3 เขาบอกว่าจากกรณีดังกล่าวนะคะได้สืบเนื่องมาจากวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาทางเว็บไซต์นะผู้จัดการออนไลน์ได้มีการรายงานว่าประมาณ 10:10 น.นะคะทางคุณสุนัยผาสุขซึ่งเป็นที่ปรึกษา เกี่ยวกับองค์กร Human Rights Watch นะคะแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเผยผ่านทางด้านสื่อ X นะคะโดยระบุว่าตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ตำรวจสันติบาลเนี่ยได้บุกจับนักกิจกรรมกัมพูชาแล้วก็ชาวเวียดนามด้วยนะคะ10 คนขณะที่มีการจัดอบรมสิทธิมนุษยชนเมื่อวันที่ 29 ธันวาปลายปี ในพื้นที่รังสิตจังหวัดปทุมธานีอย่างน้อย 8 คนเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้ลี้ภัย UN แล้วก็มีการรับรองแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มีเอกสารกลับเข้าเมือง ไม่มีเอกสารเดินทางเข้าเมืองคืออันนี้แน่นอนอ่ะมันก็เหมือนนักกิจกรรมของประเทศไทยเราอ่ะที่หนีตายออกจากประเทศไทยไป แล้วไม่มีหนังสือเดินทางอะไรเลยแล้วก็หนีร้อนไปพึ่งเย็นที่ตม.ที่ปากประตูถูกไหมคะปากประเทศเขานั่นแหละแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันหนีมานะ มันลักษณะแบบเดียวกันน่ะนั่นก็คือเขา อย่างไรเนี้ยอันนี้ดีกว่าของไทยซะด้วยซ้ำเพราะว่าของไทยเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือไป แจ้ง เขาเรียกอะไรนะ ไปแจ้งความจำนงที่ตม.เลยด้วยซ้ำว่าเนี่ยหนีมาถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเอกสารอะไรเลยแต่อันเนี้ยของเขายังดีเขาไม่มีเอกสารเดินเข้ามา หนังสือเดินทางหรือว่าไม่มีเกี่ยวกับ วีซ่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขามีหนังสือลี้ภัยมาแสดงเลยว่าเขาเนี่ยได้รับการรับรองจาก UN แล้ว ชัดเจนนะคะแล้วก็บอกว่า เนี่ยไม่มีเอกสารเดินทางเข้ามาในประเทศแล้วก็อาจจะถูกบังคับส่งตัวกลับ โดยทางคุณสุนัยผาสุขเนี่ยได้ชี้แจงว่า ส่งผู้ลี้ภัยนะกลับไปเผชิญอันตรายละเมิดกฎหมายไทยแล้วก็กติการะหว่างประเทศเชื่อว่าการกวาดล้างในครั้งนี้เนี่ยเป็นผลมาจากคำกล่าวหา ว่าฝ่ายค้านกัมพูชาได้เข้ามาอาศัยความสัมพันธ์กับพรรคก้าวไกล ในการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐ ฮุนมาเน็ตนะคะซึ่งเป็นลูกชายเนาะเป็นลูกชายของทาง คนที่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทำไมมันเด้งไปเด้งมาสักครู่นะคะ รัฐบาลฮุนมาเน็ตนะคะซึ่งสนิทสนมกับรัฐบาลของเศรษฐาโดยทาง คุณสุนัยได้ระบุแบบนี้นะคะบนพื้นที่ Twitter ของตัวเขาเอง แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม Facebook ของคุณ อภิวัฒน์เศรษฐกิจเขมร อันนี้คือชื่อ Facebook นะคะ เป็นพรรคการเมืองขนาดเล็กที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกัมพูชา ปัจจุบันได้มีการโพสต์ภาพหนังสือที่ทางพรรคเนี่ยได้ส่งถึงเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีหรือว่า เป็นคนในพรรคเพื่อไทยให้มีการตรวจสอบ พฤติกรรมของพรรคก้าวไกลด้วยในกรณีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชาที่เข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทย โดยพิเศษ เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์การจับกุมและได้เปิดเผยว่า 10 นักกิจกรรมที่ได้ถูกจับกุมนั้นเป็นคนกัมพูชาทั้งหมดไม่มีคนเวียดนามเลย พิเศษได้เล่าถึงเหตุการณ์วันที่ถูกเข้าจับกุมว่าตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็เรียกผู้ที่อบรมเข้ามาคุยก่อน โดยเจ้าหน้าที่ได้ถามเราว่ามาทำอะไรกัน มีการขออนุญาต กิจกรรมในการอบรมความรู้หรือยัง โดยพิเศษได้ระบุต่อไปว่านักกิจกรรมชาวกัมพูชา ขอเจ้าของสถานที่เพื่อใช้เป็นที่จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ โดยที่เจ้าของสถานที่เขาก็อนุญาตเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่ทราบว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ คนที่เข้ามาอบรมเขาก็เข้ามากันแบบถูกต้องตามกฎหมาย เขาเนี่ยไม่ทราบว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้าง แต่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับพวกเขาว่า ไม่ได้ผิดกฎหมาย ที่จะจัดกิจกรรมอบรม แต่พวกเขานั้นจัดงานโดยไม่ได้รับอนุญาตจากสน.ท้องที่ ให้สัมภาษณ์ว่าเขามีการ์ดของ UN อยู่แล้ว เขามีบัตร เขาก็เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย และคนที่โดนจับในวันนั้นเนี่ยตำรวจก็บอกเองว่าการมาสอนแบบเนี้ย อบรมแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ สามารถสอนได้อบรมได้ แต่ต้องทำเรื่องไปขอที่ทางสน.เพื่อชี้แจง ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร เราก็ไม่ทราบตรงนี้ด้วย อันนี้เป็น คำให้สัมภาษณ์ของคุณพิเศษ นักกิจกรรมชาวกัมพูชานะคะ ยังเล่าต่อไปว่าหลังจากที่ได้ถูกจับกุมแล้ว เจ้าหน้าที่ได้พานักกิจกรรมชาวกัมพูชาทั้งหมดไปทำประวัติที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทุ่งสองห้อง ก่อนที่จะส่งตัวไปควบคุมตัวที่สถานกักตัวคนต่างด้าว สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซอยสวนพลู จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ สถานการณ์ของผู้ที่ถูกจับกุมทั้งหมด ตอนนี้เนี่ยคุณพิเศษได้ระบุต่อว่า มีทั้งหมด 7 คน มีทนายความดูแลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทาง UN ก็พยายาม คือคล้ายๆว่าพยายามประสานงาน พยายามพูดคุยช่วยเหลือ ให้สามารถเดินทางไปสู่ประเทศที่ 3 ได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่ผู้ลี้ภัยทั้งหมดที่ถูกจับกุมเนี่ยยังมีความกังวลว่าอาจจะถูกรวบนะคะคืออาจจะถูกหมกเม็ด เหมือนที่ในประเทศเราเคยทำหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็น ชาวเวียดนามชาวอุยกูร์จำได้ไหมเอ่ยชาวลาวนะคะแล้วแม้กระทั่งเนี่ยแหละเมียนมาเอ่ยกัมพูชาเอ่ยโดนหมดนะมีการรวบอยู่ดีๆก็ส่งกลับประเทศเขาไปเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะที่ ถึงแม้ว่าจะได้รับการบอกกล่าวเล่าสิบนะว่า UN กำลังพยายามประสานงานพยายามช่วยเหลืออยู่แต่ผู้ลี้ภัยที่ถูกจับกุมตัวไปก็มีความกังวลนะคะว่าอาจจะถูก อาศัยจังหวะชุลมุนนะคะแล้วก็ถูกผลักดันรวบตัวส่งกลับไปที่ประเทศต้นทางก็ได้ แต่ว่าในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่แล้วก็จิตใจเนี่ยก็ถือว่ายังทรงอยู่นะยังใจดีสู้เสือว่างั้นเถอะ อันนี้ก็ขอบคุณความคืบหน้านะคะของทาง สื่อประชาไทยด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นิดนึงนะคะว่า หลังจากที่มีการพาดพิงใช่ไหมคะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือมีส่วนที่จะรู้เห็นสนับสนุนฝ่ายค้านของกัมพูชาขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลฮุนมาเน็ตอะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าเรามาดูนิดหนึ่งนะคะนี้ทางสื่อประชาไทยก็ได้ไปรายงานมานะเขาบอกว่า หลังจากที่มีการกระจายข่าวนะมีการใส่ร้ายว่างั้นเถอะนะคะว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังแล้วก็จะมีการต่อต้านรัฐบาลฮุนมาเน็ตด้วยเนี่ย ก็ทางสื่อประชาไทยก็เลยรายงานนะคะบอกว่า ก้าวไกลเนี่ยชี้แจงนะคะไม่เคยให้การสนับสนุนขบวนการต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาหลังจากที่ได้ถูกกลุ่มการเมืองของกัมพูชาเนี่ยกล่าวหาว่ากระทำการแทรกแซงกิจการภายใน จำได้ไหมคะเมื่อสักครู่นี้มีพูดเนาะมีบอกไปว่า ทาง พรรคการเมืองขนาดเล็กของกัมพูชาเนี่ย มีการออกหนังสือมีการพูดถึงหนังสือแล้วมีการร้องเรียนไปทางเศรษฐาบอกว่าให้เศรษฐานายกของไทยเนี่ยไปตรวจสอบพรรคก้าวไกล เพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยให้การช่วยเหลือฝ่ายค้านกัมพูชาจะมาต่อต้านรัฐบาลเขาเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปเอามาจากไหนวะคือต้องบอกก่อนนะว่าไอ้พรรคการเมืองเนี้ย เขามีความสนิทสนมกับเศรษฐา คือตกลงจะหมายความว่าไงกำลังจะบอกว่าอะไรกำลังว่าแท็กทีมกับเศรษฐานายกของไทยเนี่ยไล่บี้ พิธาไล่บี้พรรคก้าวไกลหรือเปล่าด้วยความไม่ชอบส่วนตัวก็เลยใส่ลายให้หรือเปล่าคืออันนี้งงมากเลยว่า แล้วยังไงคือทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะว่า แมวหรือว่าทักษิณเนี่ยเขาสนิทกับฮุนเซน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยส่งต่อให้ลูกชายถูกไหมคะแล้วอยู่ๆนี่คืออะไรวะ คือพรรคการเมืองขนาดเล็กของเขาเนี่ยมีความสนิทสนมกับเศรษฐา แล้วก็โยนเรื่องมาให้เศรษฐาว่า พิธาหรือว่าพรรคก้าวไกลนั้นกำลังสนับสนุนให้มีการต่อต้านรัฐบาลฮุนมาเน็ตเฮ้ยอันนี้มันกำลังจะบอกว่าอะไรคือสรุปแล้วนี่คือ tag team กันใช่ไหมเอ่ย นี่มันคือความไม่ชอบมาพากลอย่างชัดเจนเลยนะเป็นการใส่ร้ายของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า พรรคเพื่อไทยกำลังใช้ ความเกลียดชังส่วนตัวของตัวเอง ไล่บี้หรือว่าโยนอาจมให้กับพรรคก้าวไกลหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะทุกคนก็รู้อยู่ว่าทักษิณนั้นมีความสนิทชิดเชื้อกับฮุนเซนเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ที่ผ่านมาทุกคนทราบนะคะว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขามีความสนิทชิดเชื้อกับอหต. แล้วอหต.ตอนนี้ก็เป็นคนที่จะชักนำให้เศรษฐาขึ้นมาดำรงตำแหน่งด้วยซ้ำ แล้วตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยไม่พอใจมาก ไม่สบายใจอย่างมากเลยที่พรรคก้าวไกลนั้นชนะการเลือกตั้ง เพราะเขามีความรู้สึกไม่สบายใจ ที่พรรคสีส้มจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยเชื่อมโยงกับทักษิณมาโดยตลอดและหวังว่าความสัมพันธ์อันดีของเขานั้นมันจะช่วยเหลือทางด้านการเมืองด้วยคุณก็ลองดูแล้วกันนะว่าโอ้โหอันนี้มันชัดเจนเลยอะ ต่อมานะมาดู เขาบอกวันที่29นะคะ จากที่เมื่อวันที่28สื่อท้องถิ่นของกัมพูชานะคะก็คือคแมร์ไทม์สนะคะได้มีการรายงานข่าวว่ากลุ่ม หนึ่งก็แล้วกันเขาเรียกว่าตัวอักษรย่อนะคะ KUJNP ก็คือพรรคการเมืองของเขาเนี่ยแหละซึ่งประกอบไปด้วย7พรรคการเมืองแล้วก็6องค์กรภาคประชาสังคมได้มีการเรียกร้องให้เศรษฐาเนี่ยตรวจสอบการดำเนินกิจกรรมของพรรคก้าวไกลโดยกล่าวหาว่าเขากำลังสนับสนุนขบวนการต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาหรือไม่ วันนี้นะคะทางทีมสื่อของพรรคก้าวไกลได้มีการชี้แจงต่อสื่อมวลชนโดยยืนยันว่าข้อหาดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด โดยพรรคก้าวไกลไม่เคยจัดหรือไม่เคยให้การสนับสนุนกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองในกัมพูชา ทีมสื่อพรรคก้าวไกลยังระบุด้วยว่านะคะในเชิงของหลักการถึงแม้ว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลจะมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆทั่วโลกอยู่เป็นประจำเพื่อทำการสื่อสารแล้วก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับแนวคิดด้านประชาธิปไตยแล้วก็การทำงานทางด้านการเมืองแต่พรรคก้าวไกลนั้นไม่เคยทำข้อตกลงทวิภาคีกับกลุ่มการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองใดๆความร่วมมืออย่างเป็นทางการของพรรคก้าวไกลกับพรรคหรือว่ากลุ่มการเมืองต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศ จะอยู่ภายใต้ขอบเขตของการที่พรรคก้าวไกลเป็นหนึ่งในสมาชิกเครือข่ายพรรคการเมืองสังคมประชาธิปไตยเอเชียแปซิฟิกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ เครือข่ายของพรรคการเมืองฝ่ายก้าวหน้าในระดับโลก ก็คือเหมือนกับว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เชื่อมโยงไม่ได้มีการ เกี่ยวข้องกับการต่อต้านอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะวอนนะคะอันนี้วอนเลยว่าเศรษฐานะคะหรือว่าอึ่งไข่หรือว่าเพื่อไทยหรือว่าติ่งแมวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่ามาใส่ร้ายนะคะนี้ก็รายงานทุกคนได้ทราบเลยว่า มันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น นะคะก็อันนี้ก็จบลงด้วยในเรื่องของการรอความคืบหน้านะคะของทาง UN เขาจะ ส่งตัวหรือว่าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหรือเปล่านะสำหรับนักกิจกรรมของชาวกัมพูชาที่น่าจะโดนจับเนี่ยไม่ต่ำกว่า8รายนะคะ8คนเลยซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะได้รับการรับรองจาก UN แล้ว ก็จะมีการส่งผ่านไปยังประเทศที่3นะคะก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะแล้วถ้าเรามีความคืบหน้าเนาะเราก็จะนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบนะ